ทุกคนวันนี้ทริปวันนี้ผมไม่กลัวหรอก ผมมากับซูเปอร์ฮีโร่ อุ้ย ทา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  เฮ้ยโยสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Jimmy748 ครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆทุกท่านที่ขี่ Zontes ที่อยู่ในกลุ่มขับ Zontes Thailand นะครับ พามาเที่ยว Korat นี่จุดหมายปลายทางคือนู่นครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตอนนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อน โอ้โห เป็นไง ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยทุกคน โอ้โห บรรยากาศดีมากนะครับ เส้นทางใหม่ๆนะครับ วิ่งตัดภูเขาผมเรียกไม่ถูกนะอาจจะเป็นลำมะเพิงทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนเขากำลังรวมตัวกันอยู่ที่ Korat นะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าไปคาเฟ่ซูกาเวีย นะครับแถวปากช่องเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ระหว่างทางนะครับ มารอต้อนรับขบวนเพื่อนๆชาวกรุงเทพนะครับ ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไง ไปดูกันเลย ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ซูกาเวียครับ แล้วก็แก๊งแมงสาบมาแล้วครับ แก๊งแมงสาบนะครับ ถล่มพูลวิลล่า เมื่อคืน นะครับ มาแล้วครับนะฮะนี่แก๊งแมงสาบ นะฮะ นี่ แก๊งแมงสาบ นะฮะ <laughs> มาถึงกันหมดแล้วนะครับ นี่อาบน้ำกันยัง ไม่รู้อาบน้ำกันยังเนี่ย นะครับ
พวกเราแก๊งตัวอี
นี่นะครับก็มาจากสาย Korat นะครับนำทีมโดยมาเชลนะครับ ตอนนี้มาถึงกันหมดแล้วนะครับ ที่สุกาเวียนี่ มาแล้วครับโอ้โหวุ่นวายน่าดูเลย นะครับ นะครับนี่เพียบเลย นะครับ แจ๋ว เอาละครับตอนนี้เหล่าสมาชิกของ Zontes Club Thailand นะครับ วันนี้ทริปคนเยอะนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ซูกาเวียครับอยู่แถวปากช่องครับทุกคนนะฮะแล้วก็รวมตัวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวสักพักเนี่ยเราจะเดินทางกันไปอุโมงค์ต้นไม้นะครับแล้วก็ปลายทางนู่นครับเขื่อนป่าสักนี่นะครับเอาดูทุกคน นะครับรถเยอะรถเยอะนะครับนี่ เพียบทุกคนเพื่อนเพียบนะครับ มีหมดเลยนะฮะอยู่แถวนี้นะฮะนี่ โอ้โห รถพี่จอนก็มาแล้วทุกคน นะครับนี่เพียบเลย นะครับ อันนี้ก็ รอกาแฟ นะครับเมื่อคืนจะมีแก๊งหนึ่งเขาไปนอนพูลวิลล่ากันโหสนุกสนาน โต๊ะพุงโต๊ะพูอะไรก็ว่ากันไปนะทุกคน นะครับ นี่ซูกาเวียให้ดูก่อนดูวิวดูวิว วิวสวยนะทุกคนแล้วก็มีแบบการจัดทรงจัดสวนที่น่ารักที่สวยงามนะ น่าจะเป็นสวนสไตล์อังกฤษทุกคนนะครับแบบนี้นะฮะ บรรยากาศเข้ามากทุกคนสวยจริงนะครับ เพื่อนเพียบเลยทุกคน นี่ นะครับ นี่ดีกว่าครับลูกพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงมั่ง
ก็ตอนแรกนึกว่ารถจะน้อยกลายเป็นว่ามากันโอ้50-60
รถจะน้อย
คัน เยอะเลยนี่มาจากไหนกันเนี่ย
ใช่พี่ ก็ส่วนมากจะเป็นคนในพื้นที่
อ๋อ
คนในพื้นที่ด้วยแล้วก็เพื่อนสมาชิกที่มาจากกรุงเทพด้วย
โอเคโอเคเยอะเยอะ
โดยเฉพาะ กลุ่ม Zontes Club Thailand เนี่ย
อ่า
นะครับเขาค่อนข้างจะเหนียวแน่น
นะฮะคืออะไรเขาติดกาวเหรอ
ใช่ไหม ติดกาวกันจะบ้าอะไรพี่หมายถึงว่าเขาติดตามทุกกิจกรรมที่เราจัดกัน
โอเค
นะแล้วเขาก็ร่วมทุกทริปแหละ
โอเค
ถึงไหนถึงกัน
อืม
อย่างล่าสุดเนี่ยภูเก็ตเนี่ยก็มีคนลงตามไปด้วยนะ
มากมากมาก
อะไรจะบ้าอะไรกันขนาดนั้น
แต่นี่ก็บ้าเหมือนกันนะขี่จากกรุงเทพมาตอนเช้านี่คนเดียวนะ
ได้ข่าวฝ่าเพื่อนๆมาเป็นพันคันเลย
ใช่ตกใจอยู่
ใช่ไหมเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยกิจกรรมของหลายๆกลุ่มเนี่ยเยอะมาก
มากเยอะมาก
ใช่แล้วก็
ไม่รู้ว่าคือขี่มาตามปกติ
พื้นที่เที่ยวแถวเนี้ยมันเยอะ
สวย
เนาะเพราะฉะนั้นเส้นทางที่จากกรุงเทพเนี่ยมาแถวมิตรภาพเนี่ยยังไงก็เจอกันอยู่แล้ว
เจอ
เดี๋ยวขากลับเราก็เจอเขากันอีก
ทายกันได้เจอรถแปลกๆก็ทายกันได้นะครับกับแก๊ง
เนาะ นะครับ
Zontes นะครับ
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวกับพี่จอนครับโอเคนะพี่ครับ
ไปแล้ว
ไปเพื่อนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ จุดมุ่งหมาย อะไรวะอุโมงค์ต้นไม้ ทุกคนตอนนี้อยู่อุโมงค์ต้นไม้แล้วครับขบวนขี่กันสนุกสนานมันมากทุกคนโอ้โห นะครับวันนี้มันเป็นวันออกทริปแห่งชาติหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่มาแชร์ผมโดนเคี่ยนอีกแล้วครับ มาดีครับมาดีครับนี่ มีความต้องการอยู่ <laughs> นะครับพี่จอน
ครับ
เพื่อนๆชาวสองล้อเพียบเลยวันนี้มันวันออกทริปแห่งชาติ
ใช่ครับ วันลอยกระทงครับ
เอาว่าลอยกระทง
ครับ
นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่อุโมงค์ต้นไม้นะครับเดี๋ยวพาไปดูสมาชิกนะครับ ขี่กันมันๆนะเมื่อกี้ผมตามเนี่ยผมตามตูดพี่อ้อเนี่ย พี่อ้อหลบหน่อยรถ นะครับโอ้โห มันมากทุกคน นี่ฮะ มาแล้วครับเพื่อนๆนะฮะ เรากำลังไล่จอดแล้วก็รีบถ่ายรูปเดี๋ยวเสร็จแต่เราจะไป ทานข้าวครับที่เขื่อนนะครับ วันนี้บีเขาแต่งตัวเรียบร้อยเว้ย นะครับ นะครับเป็นไงบ้างครับพี่โดม
แจ๋วแจ๋ว
แจ๋วเลยนะสนุกนะครับนี่นะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับนี่ ตัวดันตัวดัน ตัวดันตัวดันท่านแน่ นะครับ นี่ครับมาเพียบครับนู่นน่ะถึงนู่นน่ะเนี่ยพาไปดูนี่นะครับสนุกสนุกนะครับ นู่นนะครับนู่นตัวดันอีกคนนึงครับเนี่ยไอ้คันทองทองนะฮะบังนะฮะนี่แอดมิน เมื่อวานแอดมินไปทำอะไรที่ไหนไว้ <laughs> นะครับสนุกไหมพี่ สนุกนะ มาแล้วเว้ยเซบาเดอร์ โอ้เอาจะบินอีกแล้วบินไหมเมื่อกี้บิน <laughs> นะครับ นี่นะครับเพื่อนโหเพียบ นู่นน่ะนะครับ ทั้งนั้นเลยทั้งนั้นเลยนะครับนู่นคันทองทองนู่นมาด้วยนะครับ นี่ นะครับนี่รถเทพรถเทพนะครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ นี่ครับ ลูกพี่ผมเต็มชุดเต็มยศ วันนี้วิ่งทางดำนะ <laughs> เท่เท่นะครับทุกคนนี่แล้วก็ข้างหลังก็เป็นมาเชลนะครับทางนู้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวจอดถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปเขื่อนป่าสักนะครับเดี๋ยวจะเคลื่อนขบวนแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมขับตามท้ายได้รอบนี้ นะฮะ ไปครับ นะครับนี่ เพื่อนๆนะครับ กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ นะครับกลุ่มใหญ่ ทั้งนั้นเลยนะครับ ชาว Zontes เราคนค่อนข้างอบอุ่นนะครับ นะฮะ โอเคทุกคนเดินทางกันต่อ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาอยู่ร้านอาหารชาวเขื่อนนะที่เขื่อนป่าสักนะครับ ก็เนี่ยโอ้ ขอบคุณ Zontes Thailand นะครับที่พามาทานข้าวนะครับ เพื่อนๆเต็มเลยนะฮะแล้วก็รถก็จอดกองข้างนอกเต็มเลยนะครับ นะฮะดีไหมดีไหมโอเคไหมครับดีนะโอเค นะครับพอไหมฮะ อันนี้พี่ไปวิ่งวินไหนต่อ แต่เป็นวินที่ผมชอบมากเลยนะ แต่วินนั้นผมชอบมากเลยนะ อ๋อวิ่งอยู่แอนฟิลด์โหแจ๋วครับพี่อันนี้มันเป็นเบอร์นี้ครับเย็ดเข้ของแท้ครับทุกคนนะครับรักเลยคนนี้นะฮะ นี่ กินไม่หมดห่อกลับบ้าน <laughs> นะครับ นี่ครับนี่ เป็นไงบ้างครับเฮีย รบกวนหน่อย
ร้อย
อร่อยอร่อยอร่อยแรงนี้ นะครับ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนครับ
อยากมาไหมครับ
อ้าวทุกคน ตอนนี้เมื่อคืนพี่ตั้มมาถามเมื่อคืนอยากมาไหม อยากมาแล้วมันมีอะไรวะพี่
โอ้โหเด็ดครับ
อะไรเด็ด ทีเด็ด 99
ให้ดูได้ไหม ให้ดูได้ไหม
ให้ดูได้ด้วยเหรอ
ได
มันจะดีเหรอ้วะ
ดี
เออ มันมีอะไรวะเมื่อคืนอ่ะ เออ เนี่ยอ่ะ
อันนี้คือแฉได้ใช่ไหม
เออไม่รู้อ่ะก็แล้วแต่ความสมัครใจ
เฮ้ยมันต้องได้ดิ เดี๋ยวหาก่อน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
กลุ่มลับผมอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ เออมันมีกลุ่มเขาเรียกแก๊งแมงสาบ
นู่นลูกค้า
อะไรวะไม่รู้อะไรเห็นอะไรแป๊บแป๊บแป๊บ
พูลวิลล่าเมื่อคืนสนุกมากครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่คุณไปฟาร์มโชคชัยมาครับ
มาถึงสระบุรีครับผม
รีดนมวัวนะครับ ทุกคนเฮฮา นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักเราจะเดินทาง ไป ตรงเขาเรียกรถไฟลอยน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วอีกสักพักหนึ่งนะครับเพิ่งทานอาหารเสร็จ อิ่มมากขอบคุณ Zontes Thailand ที่ดูแลพวกเราขับ Zontes เป็นอย่างดีนะครับไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะจ๊ะ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงรถไฟลอยน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วครับทุกคนนะครับ ก็เส้นทางสวยงามนะครับ ก็ บรรยากาศดีนะครับ โอ้โห แดดขนาดดีที่ยังไม่ตาย <laughs> นะครับ นี่ทุกคนขออนุญาตซูมนิดนึง นะครับเนี่ยครับเพื่อนสมาชิกนี่รถไฟลอยน้ำ นะครับ สวยมากทุกคน นะครับขออนุญาตซูมออกโอ้โหเพียบเลยนะครับ นี่ คันดำ นะครับ นาแซม นะครับ สวยมากทุกคน นะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาแถวๆนี้ลองมาแวะเที่ยวดูนะครับ รถไฟลอยน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ สวยจริงครับ unseen มาก เดี๋ยวจะไปไหนต่อ ดูไว้นะจ๊ะ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงเขายายเที่ยงนะครับ เรามาอยู่ตรงกังหันลมเขายายเที่ยงนะครับ นี่ทุกคน มาถึงแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ แล้วจบคลิปที่นี่ครับ นะฮะ เพื่อนๆเรามากันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาต จบทริปที่นี่เลยนะครับ แล้วก็เจอกัน EP ใหม่นะครับ จะไปที่ไหนยังไงฝากติดตามไปด้วยครับ กับ Jimmy748 เราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ